สวัสดีนะคะเพื่อน พี่สิรินะคะ Sirirat Organic Garden นะคะเพื่อน พี่สิริจะพาเพื่อนมาทำวันนี้นะคะ จะมาทำน้ำหมัก อินทรีย์เพื่อบำรุง เอ่อต้น ผักแพรวนะต้นผักแพรว นะผักแพรวดีว่าพี่สิริได้กลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะก็ดูมันจะแบบ ซุบๆไปนะคะเพื่อน แล้วเราก็จะมาดูพัฒนาการของ เอ่อน้ำหมัก น้ำหมักปลา น้ำหมักปลานั้นเพื่อนนะ อ่ะ มาดูน้ำหมักปลา นี่อันนี้เป็นน้ำหมักปลาที่พี่สิริทำเอาไว้นะคะเนี่ย ก็ อันนี้ยังไม่ถึงเดือน นะยังไม่ถึงเดือน แต่ว่าเรามีน้ำหมักตัวเก่า นะที่มีน้ำหมักตัวเก่าที่เราได้ทำไว้เนาะ เป็นหัวเชื้ออยู่แล้วพี่สิริจะเอามา บำรุงรดรากผักแพรวนะที่ยุบยุบเพราะว่า เอ่อในน้ำหมักปลาเนี่ยมันจะมีแร่ธาตุสารอาหารเยอะ นะเราก็จะใช้น้ำซาวข้าวด้วยแล้วก็อันนี้เป็น จุลินทรีย์ ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์เป็นตัว เอ่อ ฮอร์โมนถั่วเหลืองนะ จุลินทรีย์ถั่วเหลือง ก็จะใช้คู่กันกับ น้ำหมักปลา แล้วก็มี น้ำ ซาวข้าวนะคะเพื่อน พี่สิริจะใช้ จะใช้ ตัว ถั่วเหลืองเนี่ย ประมาณครึ่งถ้วยนะ ครึ่งถ้วยประมาณนี้นะคะ แล้วก็มี น้ำซาวข้าวนะ น้ำซาวข้าวก็หนึ่งลิตร แล้วก็เตรียมน้ำนะ เตรียมน้ำเอาไว้นะคะสิบห้าลิตรเดี๋ยวเราก็จะไปทำการลดลาดกันเลย นี่ก็จะใช้แต่น้ำหมักปลานั้นเพื่อนนะ วันนั้นที่พี่สิริทำเนาะเป็น เป็นน้ำหมักปลาแล้วก็ นี่เพื่อนคงจะไม่เห็นเนาะนี่ ที่วันนั้นเอากุ้งใส่ลงไปนะคะ เอากุ้ง มีหัวกุ้งใช่ไหมคะเนี่ยใส่ลงไปนะ นี่ เป็นประมาณนี้ น้ำมัน ไม่เหม็นหรอกเพื่อนๆ ถ้าเป็นแบบ เหม็นก็จะมี แมลงวันไข่เนาะ แต่เนี่ย ก็ เป็นแบบกลิ่น กลิ่นน้ำสับปะรดน้ำเพื่อนเนาะกลิ่นน้ำสับปะรดเพราะว่าใช้สับปะรดหมัก นี่นะคะใช้สับปะรดหมักเนาะ เป็นน้ำหมักปลา แล้วก็ใส่หัวกุ้งลงไป เศษกุ้งนะที่เหลือแล้วก็เอาเป็นเอามาลงไปหมักนี่ใช้ได้แล้วเพื่อน ใช้ได้ละ ก็ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมที่เราผสมลงไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลดราด นะ เราจะเอาไปลดราดใน ต้นผักแพรวเลยนะคะเพื่อนนี่ อันนี้ก็เป็นน้ำที่เรา เตรียมเอาไว้นะ ก็อันนี้จะเป็นน้ำ น้ำเปล่าสิบห้าลิตร เตรียมเอาไว้นะคะ อันนี้พี่สิริเอา ยาเส้นที่เหลือเมื่อ อี พี ที่แล้วอะนะ ก็ผสมลงไปเลยเพื่อจะได้ไป ฆ่าแมลงที่อยู่ในดินนะ อยู่ในดินเอารดราดลงไปเลยนะคะเพื่อน นะ ไปเลยนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราไปติดตาม ดูต้นผักแพรวกันว่าตอนนี้หน้าตาเป็นยังไงเนาะผักแพรว นะคะเพราะว่าพี่สิริไม่ได้ ไม่ได้อยู่เนาะหลายวัน ก็ดูเหมือนเขาจะยุบยุบนะยุบยุบตัว ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เราก็ไปเพิ่มเติม อาหารให้เขาหน่อยนะ เพื่อที่เราจะได้เก็บกินได้นานๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆผักแพรว นะลดราดลงไปเลย อันนี้พี่สิริได้เก็บกินไปแล้วนะ เก็บกินไปสองรอบแล้วนะ ก็มีใบเตยนะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆก็ ผักแพรวนะคะเราก็ได้ดูแลบำรุงนะคะ เพราะว่าในสาร ของสารแร่ธาตุสารอาหารที่อยู่ในน้ำหมัก น้ำหมักปลาเนี่ย ก็จะมีแร่ธาตุสารอาหารฟอสฟอรัสนะคะฟอสฟอรัสแคลเซียมนะคะ ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่า ใน ในปลาในกุ้งเนี่ยจะมี ตัวแร่ธาตุสารอาหารแคลเซียมฟอสฟอรัสเพื่อไปเร่งบำรุงการเจริญเติบโตของลำต้นนะ ลำต้นแล้วก็รากนะคะก็ให้เขาได้ เอ่อ แข็งแรงแล้วก็แตกยอดแตกใบนะแล้วก็ ในกรณีที่จะได้ให้เขาแตกยอดแตกใบพี่สิริก็ใช้ตัว เอ่อจุลินทรีย์ถั่วเหลืองนะจุลินทรีย์ถั่วเหลืองเพื่อมา เร่งการเจริญสร้าง คลอโรฟิลล์นะสร้างคลอโรฟิลล์ให้เขาแตกยอดแตกใบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสำหรับ วันนี้นะสูตรที่ทำ ก็มีหลายๆ หลายๆช่องหลายๆท่านที่เป็นเกษตรอินทรีย์ก็ได้ทำอยู่แล้วนะคะเพราะว่าในน้ำหมักปลาเนี่ย เอ่อไม่ได้ช่วยในเฉพาะแค่ต้นพืชผักที่เรากินยอดกินใบนะเพื่อนนะเพราะว่าได้ได้ช่วยในกับเอ่อ เป็นพืชผักออกผลหรือผลไม้ด้วยนะอย่างเมื่อกี้พี่สิริก็ใส่ รดราดต้นมะเขือนะต้นมะเขือเพราะว่าเขาก็กำลังต้นมะเขือก็กำลังยุบตัวนะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ก็เลยต้องเร่งนะเร่งเอา น้ำหมักปลานี่แหละช่วยนะคะช่วยให้เขาได้ เอ่อแตกยอดแตกใบนะออกดอกออกผลให้เราเก็บกินนะคะเพื่อน นะ ก็ เดี๋ยวก็ วันสองวันนะคะวันสองวันเดี๋ยวก็ฟื้นนะคะเพราะว่า เอ่อ เราดูแลพืชพันธุ์เนี่ยด้วย ด้วย เอ่อปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักอินทรีย์นะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะ จะเห็นจะเห็นผลนะคะ จะเห็นผลได้เร็วถ้าเราใช้ต่อเนื่องนะจะเห็นผลได้เร็วถ้าเราใช้ต่อเนื่องนะคะคือเราไม่เคยใช้เคมีเลยเราเราใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์นะคะพี่สิริเนี่ยคือถ้าช่วงที่ต้นไม้พืชผักในสวนกำลังจะยุบตัว จะรีบ นะจะรีบเอาน้ำหมัก นะเร่งน้ำหมักแล้วก็ฮอร์โมนนมฮอร์โมนไข่ นะเร่งให้เขา ได้ได้ลดลาดเร่งให้ให้พืชพันธุ์และดินให้สร้างจุลินทรีย์ขึ้นมาเพื่อที่จะไปทำการเลี้ยงดูต้นพันธุ์พืชนะคะเพราะว่าถ้าเราไปใช้เคมีกระตุ้นอยู่เรื่อยๆนะการใช้ปุ๋ยจุลินทรีย์จะช้านะคะเพื่อนนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพี่สิริก็จะพาเพื่อนไปดู ต้นสะระแหน่เดี๋ยวเราก็จะใช้ปุ๋ยตัวนี้แหละนะปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้ไปบำรุงสะระแหน่แล้วก็จะพาเพื่อนไปดูว่า ต้นพันธุ์สะระแหน่ที่พี่สิริปลูกเอาไว้นะคะเราก็ได้ดูแลเขาแล้วก็งอกงามดีนะคะแล้วก็ได้เก็บกินได้หลายๆรอบนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูสะระแหน่กันนะไปรดราดบำรุงต้นสะระแหน่ด้วยนะคะ นี่ค่ะเพื่อน สะระแหน่ที่พี่สิริปลูกเอาไว้เนาะเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นพืชพันธุ์ที่เราใช้ ปุ๋ยอินทรีย์นะคะปุ๋ยอินทรีย์ ใช้อินทรีย์ เลี้ยงดูนะคะ เป็นไงคะ ก็งามเห็นไหมคะ นี่เก็บกินได้เรื่อยๆนะคะ เนี่ย เดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บอีกแล้วนะคะเพราะว่า ก็มีเมนูที่จะต้องใช้สะระแหน่ นะต้องใช้สะระแหน่ ก็ สำหรับคลิปนี้นะเพื่อนนะพี่สิริก็พาเพื่อนมา บำรุงดูแลพืชพันธุ์ที่พี่สิริ ได้ปลูกเอาไว้เนาะเนี่ย นะคะ ก็เจริญงอกงาม ตามท้องเรื่องนะคะตะไคร้นะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะเพื่อนเนาะ อย่าให้พืชที่เราเลี้ยงดูนะไร่สวนเราอย่าให้ขาดน้ำนะเพื่อนนะเพราะว่า ไม่งั้นจะ ต้นไม้จะเหี่ยวเฉาแล้วก็ยืนต้นตายนะเพื่อนนะเพราะว่าอากาศร้อนมากนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่สิริก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะถ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะถ้าเพื่อนท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะรับชมแล้วมีสาระนะมีสาระต่อท่านนะคะ ที่จะนำไปปรุงรับ เอาไปได้ปรับปรุงใช้ในไร่สวนของท่านก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้พี่สิริด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ จาก Sirirat Organic Garden นะคะเพื่อนวันนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมา ทำเพื่อเป็นสาระความรู้นะเล็กน้อยกับเพื่อนเกษตรอินทรีย์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า นี่สะระแหน่ งามนะเพื่อนๆงามงาม นี่ ได้อากาศดีนะสะระแหน่นี้ชอบอยู่ที่โล่งๆนะ แต่ว่าไม่ใช่แดดร้อนมากนะคะเพื่อนเอาแบบ แดดที่ลำไรนะ แดดลำไร จะงาม ตะไคร้ยังไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยแตก ยังไม่ค่อยแตกกอ แต่ก็ น่าจะได้ผลทิศทางในทางที่ดี เผือกก็งามแล้วเพื่อน เผือก งามแล้วค่ะ แต่ต้องใช้ระยะเวลานานหน่อยนะ เผือก ต้องอย่างน้อยก็ต้องมี